เถยเสือสบายดีพี่น้องโอ้ยตาเวนส่องตาพี่น้องเอ้ย
สบายดีลูก อืมอืม
เอ๊ะที อันนี้หวานหวานยิ้มหวานหวานไว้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 อะดิ้งดิ้งดิ้งอะดิ้งดิ้งดิ้งเอ
นี่นะ
ยังบุ้มหนาจนแดง
ดิ้งดิ้งดิ้ง เอ้ย เท้าเสือ
บ่อยากได้ยินเสียงหายอยู่ในอยากให้คน
นิสัยนิสัยหนาคิวเป็น
อารมณ์ตอนไหนเนี่ย
อ่ะห้ามกินแล้ว
หยัง
มันลงแล้ว
เออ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 
มันโหลดอยู่มันบ่ลงน่ะมันมีสัญญาณน่ะ
เออ โอ้พี่น้องนี่มาหอดเทือนถึงซ่านเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ข้าวจี่หวานเนาะ
เจ๊เขาสวย
เลยเด้อ ได้ข้าวจี่หวานแล้วก็อันนี้พี่น้องปิ้งไก่ปิ้งไก่ลักสามเนาะพี่น้องเนาะ
ซิมก่อนเขาต้องซื้อวัน ซื้อก็กินก่อนนะวะ
กินกินปิ้งไก่ลักสามพี่น้อง
ลองซิมมึงดักแดกก่อน
ได้ซองปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มัดไว้นะ
นี่
เอามาแล้ว อ่าแต่ของหีมักไม่ใหญ่จื้น
แล้วก็น่หมากใหญ่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยหอมเนี่ยอยากเขียวได้คือดีใจแดงว่ากดแหลมนี่
อืม
สิลองมันก็จักหมากเนาะเอาใส่ถุงหมากเพิ่นไว้เนาะ
ไว้สิเห็นนัง เบิ่งดูนี่นี่ไปตากินอย่าบอกในไซเลยเด็กๆไปทางใดเบิด
เป็นลูกเขาหายุงโมกากกากเสียคิวเลยโอ้ยลงคิวเลยว่ะ
อืม อืมพอน้ำตาเหยาะยับย่างอยู่ บ่คิว
โอ้นี่เขาจียังเขาจีปาเต้บ่นี่
บายดีป่ะลุงไว้ไว้ น้ำตาเหยาะยับย่างอยู่แก้มก็แดงๆบัดนี้
สบายดีสบายดีบ่สบายดีไหม สบายด
อื
ี
ม
ไปเรื่อย
มาปิ้งไก่ใหญ่พี่น้องเอ้ยอู้ยเขาปิ้งเป็นโตเลยบ่
คิว อืม
ป้า
โอ้
สามสิบห้า
สามสิบสามสิบห้า
ไปลาก
อืม
ไปลากกับท่าน
ไปไก่ใหญ่
แม่น
เขาจี้ยังเนี่ยเขาบอกคืออัน
โอ้อันนี้นะของผากเพิ่นได้นี่
เตะ พระจีไม่ใส่
ของผ่าเขาเจ้ากันอืม
อืม จี
ใส่ได้พอเลย
ข้าวจี
เออน่ะของปเต
ยังก็เขาเอิ้นข้าวจียังก็ข้าวจีแฟนผ้าซะบ่
ที่เวียงผ้า
ข้าวจีเวียงผ้าเออ้
โอ ใส่อันหมูยอง
บ่บ่ถือพี่น้องบ่เพราะว่าบ่เคยซื้อจักเทื่อ
มีเกียมใส่ได้ ขอเกียมใส่
เออมีแจวน้ำอีกบ่
มันมีเลือดกิน
อืม
มีเกียมใส่เลย
อืม
เราไว้กิน
เฮาเฮาบ่ได้กินเฮาบ่ได้กินสบายดีพี่น้องข้าแต่
<laughs>
จีเวียดกินแล้ว
เบิ่ง
แสงแดดพี่น้องเอ้ยอู้เฮ็ดให้บ่แจ้งเลย
อือแสงแดดมันหลายนี่
จีเวียดจะน่า
แม่น
อ้า
เรากิน
อยู่ครบ
บ่าว
กิน
เลย
อืม
แม่ก็ได้นี่อยากให้อุ้มนะนั่นน่ะนอนบ่แม่นสิอยาก
แบกแล้วใหญ่แล้ว
มันบนนอนบนนั่ง
นอน
ปลาเด็กๆเรียนกันสามเลยพี่น้อง
เด็กๆพี่น้อง
ผู้นั้นน่ะลื่นนั่นลื่นไอคิวอยู่สองเดือนผู้นั้นน่ะ
นี่ฝรั่งอ่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่าไอคิวสองเดือน
คือคือคนลาว
อืม
ย่างมาได้นี่นะ
คือฝรั่ง
แม่นเห็นเต้นแล้วถือ เอฟ พี สาม เต้นเลาะเต้นอยู่แถวบ้าน <laughs>
อันนี้แม่เป็นนิโกดำๆแม่นิโก
เออ
พ่อคนลาว
เอาจีประมาณบ่
ขจีหวาน
เขาเข้าป่า
ป้าพากันดีใจ บ่ดีพี่น้องเอ้ยผุ่นอองชะนีคู่อำเภอป้าเถอะไปมึงดูเดี๋ยวไปสิบมื้อมึงดู ขีดฮอดกันมึงดูไปสิบมื้อพี่น้องอองกันนึกกระถึกพุ่น
พวก ย่างมาแต่หัวบ้านพวกเอาตัวบ่มา
เออไปซิมเมอร์นั้นมาออกกัน
มาบ่ อือ
เอ้
ตัวบ่มาพี่น้องเด้ออุ้ยแกงหน่อไม้ก็บ่อยากแกง
เธอแก้มบุ๋มไห้น้ำป้าแก้มบุ๋มน่ะ
กำลัง
ไปสิบมื้อ
ย่างมาแต่หัวบ้านพู
เออ
เอามาแล้วว่าเป็นเหมือนเขาอ่ะ ลงรถยังอยู่พูดนะ
เออ
พาแต่ลงมาแท้
ให้ผู้นี้
มือแรกยังลง
สบายดีพี่น้อง
ผู้นี้ย่างมาน้ำลัง
เดินแบบ
อ่า
เด็กๆก็กำลังเงาเลยกำลังป๊บไปกินอยู่พูด
แม่น
เออ
<laughs>
สิบเอ็ดมื้อบ่
อ้ามเอ้ยเอิ้นอีกอ้าม อ้าม เอิ้นได้ไหม
แข่งขามันใหญ่
อ้าม เอ้ยอะลึงดึงดึงดึง
กระเป๋าก็เอามา ถ้าที่น้องถ้าก็เอาเอากระเป๋าไป
อื
สงสัยอยู่ขี้ไข่เต็มคอมาลูก
ม แม่จืดก็ฮอดเทือนถึงซ่านเลยเด้อพี่น้อง
มันเห็ดยังไง
ฮอดเทือนฮอดซ่านเลยเด้
สบายดีพี่น้อง
อ ฮอดเทือนฮอดซ่านแล้ว
ว่า ยังกะให้กะล่ำยังกะให้กะล่ำกะจักสิกินยังแล้วบ่จักแนวกินเลยบาดนี้
มันได้นะเฮ้ยเงียบเงียบ
มีแต่คาล่ำเพิ่นนะจักสิกินหยังว่าซั่น
ปลาแดกก็กินบ่ได้แจ่วก็กินบ่ได้แนวแนวเคยกินจักใจกินยังเด้อบาดนี้
อืม
เป็นนัวก็กินบ่ได้บาดเกลือก็กินบ่ได้ นม โอ้ย
<laughs>
กินได้แต่ซีอิ๊ว
บ่จักแนว กินได้แต่ซีอิ๊วพอดีตายก่อนก็เป็นจังซี่อันนี้
ตาย อดเอาก่อน
หากะล่ำสองที
อย่าคิดลายก่อนเลย
ไปตายในระยาย
เดี๋ยวบ่ให้คิดลาย
เออบ่ให้คิดหลายคิดหลายแล้วมันสิเครียด
เรื่องคิดลายมันเครียดข่าวห้องบ่อยากข่าวบ่แสบ
อืม
อืม
เนี่ย
นี่มันก็อุ้มเท้าเสือเลยมากันเลย โอ้
โอ้ยมัน
เท้าเสือน้อยเท้าเสือน้อย
มาแล้วว่าแม่เป็นแห้งแล้วเลยมาตะเก่าตะกี้ก็บ่ได้วายมาดอก
ปลาตายเลยปลา
มันบ่มี
แมน
มันบ่มี กับบ่พังเฮ็ดได้ก็อยากมา
ปลาในไส
มาก็ลงไหม ปลาดุกปลาดุกตาย
อืม ว้าวหาวปากกวางเธอเว้ยหึ
เอ้ย บ่หายบ่ห้องเนาะ
โอ้ท้องเอเล่อยู่ กิกกี้ท่วงป้าสนีว่ามายังหนาคือเก่าอ่ะ
สบายดีปะลุง
เหี่ยวซอ
<laughs> ว้ายหนาคือเก่าจังได้ เอฟ ซี เพิ่นว่าสนี มาสุดนี่คือสมัยหน้าขาวกว่าเก่าเลยบอกว่าฮะ <laughs> กิกกี้ว่ามายังหนาคือเก่าเลยกิกกี้ว่าเอ้อเธอ
หาคือเก่า
อืม
ลำไปลำมาปะลุง
ลำไปลำมาหนายังคือเก่าว่าซั่นไปสิบสองมื้อเฮ้ยหนาก็คือเก่าแต่ว่า
บ่จูมึงไปมึงวันอันบ่
พูน
เฮ้ยเอามาให้ปั้นนั่นพี่บักอันนี้น้ำ
ปีเด็กน้อยน้ำ หมอน้อยๆนี่ ไปเมาเอาแต่ข้าวจี่พี่น้องเอ้ยได้แต่ข้าวจี่ข้าวจี่กับปิ้งไก่เท่านั้นแหละ แล้วก็หมากมาใหญ่จื้นเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาโลดเลยนะ
ไม่มีเสน่ห์
หอยไม่ได้ใส่หัวอย่างเดียวให้กินนะ โอ้โหจักแนวได้นี่คือบ่อยาก
ไอคิวไอคิ ว สบายดีพี่น้อง ตอนนี้มาหอเดือนเทนซ่าเลยเด้อพี่น้องแล้วก็ได้กล่องของฝากเนาะพี่น้องจากกันญาติพ่อใหญ่จ่อยแม่ใหญ่จื้นเนาะเพิ่นนั้นเอามาแวะให้พี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
แต่ว่าตอนเพิ่นมานะเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเฮาก็เลยได้แต่กล่องพี่น้องสิมาแกะกล่องก่อนว่าข้างในมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะจะได้กลับมาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพี่น้องว้าโธ่มื้อนี้เพิ่นมาทั้ง
สบายดีป่ะลุง
ของฝากเลย หลังจากที่ซันนี่ไปเนี่ยยังบ่ได้แกะกล่องเลยซันนี่มาเลยได้แกะกล่องเลย
แต่ว่ารอรอสนีมาอยู่
แม่ต้องใช้รอซันนี่
รอสนีมากเลยได้แกะกล่อง
โอ้ เป็นหยังน้อนี่เนาะทางใน อืม
มาเลยเนี่ย
จังเสียได้ของได้
มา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 
เอาอันข้าวนี้ยังบ่ได้เมื่อยอยู่บ่
มาใหม่
มาใหม่ เอออยากมาบ่
มา
อยากมา
อยากมาบ่หรือว่าเอามาซื่อ
แม่ใหญ่เพิ่นไปสวรรค์
ๆมาเบิ่งพี่น้อง
เออก็เลยเอาหลานมา
หยุดเงียบ
แม่
<laughs> อืม แฟนแพนพี่น้อง
คือหอมเท่าต้นโหลด
แรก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 ๆก็คือศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ ศาสตร์พื้นแรกเลยเนาะ เก็บเอาก่อน ขนมเด็กๆขนม
ว้า ว
ว้า ขนมบักหลายๆนั่นขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
จะได้อันเนยอันเนยนอนพี่น้องสากดีใจหัวว่าสั่นได้
อ ขนมปุ้ยหลายอะไร
อันนี้ไปหาแอบไว้
นอน
ขนม
ขนมหมักกินเลยใส่ตู้เย็นไว้
ป้ามีแต่ขนมแซ่บๆเลย
ก็ใส่ตู้ไว้เลย
ขนมเป็นใจเป็นใจอยู่แถวเซเว่นน่ะแหละนี่
แม่นแม่น
ป้า
อื
โอ้แพงเด้อนี่
ม
แพงเด้อนี่นะเด้อ
แมนแมน อุ้ยขนม
อืมใส่ถั่วดอกถั่วดำก็มีแท้เด้อ
ถึกใจถึกใจป้าหลายพี่น้อง
ป้าบ่น้อยๆเด้อขนมนี่ลายเด้อ
ขนมเต็มเลย
เพิ่นก็
อัน
โอ้
มาให้
นี้ดอก
มี
ฮอดหมองฮอด
กุหลาบ
ขนมปังกรอบ
บอน
อันนี้สิเป็นหยังอันนี้สิเป็นอัน
อืมคิวอ่ะ ทำดี
สำลีเออ
สเปรย์แฝงสบู่
ว่าบ่ถือ โอ้อันนี้เป็นกันแนวใส่สบู่
เนี่ยใส่สบู่
อันนี้เป็นแถบแล้วก็อันนี้เนาะแปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
และอันนี้คือหยังอันนี้นะ
คือใหญ่แท้
ยังอะไรย่อมาเบิ่งดู
ป้าอีหยัง บาฮัดนะคะบาท
บาทบาท
บาทเออ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าราคาแพงได้
มาเบิ่งแค่ไข่เบิ่งดูฮะ
บาทเพิ่นแบบว่ามักทำบุญนะนะพี่น้องก็เลยซื้อบาทมาให้ทาแม่ถวายพระ
เอาทำไมค่ะ บาทพอบาท
อันนี้หมากอินทผลัมพี่น้องโอ้ราคาแพง
มาเบิ่ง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 
โลหนึ่ง
หมากไม้ที่ราคาแพงที่สุดพี่น้องเอ๋ยเออ
โอ้มันน้องเนื้อฮะก็สิเห็นพี่น้องเอ้ยหมากอินทผลัม
แล้วก็
ปลาไต
โอ้
คือมะพร้าว
ร้อย
ผ้าไตร
เนาะ
ร้อยดอกไม้แม่
อันนี้ก็คือมาไหว้มาทำบุญพี่น้องเพิ่นมักทำบุญอะไรโอ้ย
อินทผลัมนะมัน
เออเอาใส่ตู้ไว้
ขอให้เพิ่นนั้นได้บุญหลายๆบุญมันนักมันนักกับวางลง
งามได้นะข้างในมันคือสี
บาท
เออ
มันเบิ่งดูแน่
แล้วก็อันนี้ก็คือผ้าขนหนูเนาะนี่ก็เนาะ
แม่
อืมเพิ่นเอามาถวายวัดพี่น้อง
อ้าขนมก็หลายแท
ไม่จิ้ม้ฟัน
อ๋อบ่ได้ว่าน้อยเด้อ
เด็ก
เยอะมากเลย
อุ้ย
เบิ่งเบิ่งแม่
ป้าขนมน่ะหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
คิว
อ้ายคิวกิน
คิวกินได้บ่
เต็ม
แต่ขนม
คิว
กล่อง
คิวมาไหมคิว
บักกบมันสิกิน
แลนแลน
เฮาสิจกออกก่อนเนาะ
ได้บ่ได้ขนมอันนี้นะได้ขนมนมเนย
พอมีของอยู่ทั้งลุ่มเนาะพี่น้องเฮาสิจกออกซะก่อน
ได้ได้ได้
ป้าขนมหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จะจ้า กี้เอาไปอ่าไว้เลยลูก
มีแต่ขนมแซ่บๆอันนี้แห้งแซ่บนี่
ขาตู้ไว้ก็แล้วฉันเพิ่น
อืมแซ่บ
ป้าอันนี้กินได้ได้คิวนะ
เนยกินเนย
แซ่บๆทั้งนั้นเลย
ได้เบิดได้เบิด
ได้ได้นี่
เที่ยวนี่ขนมปังได้เบิด
คิว มีแต่ของหมักเยี่ยมบุมเลยได้อยู่ได้
เกี่ยวผมยาว
ยังอ่ะ
มีแต่ของเซเว่น
อันนี้คือ
ป้าสาด
ศาสตร์อิหยัง
สมสีทะเลงามใช่ไหม
ศาสตร์มันเนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่
แต่ว่าทางอันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าศาสตร์หยังก็ ศาสตร์มันคือกันบ่
สาด
เปลือน้ำมันเปลือน้ำมัน
แต่มันคือกัน
เสื้อมันเพิ่นเอิ้นเสื้อเสื้อน้ำมันเออ
เสื้อเสื้อน้ำมัน เออ ขนมกะหลายหลายป้า
อุ้ยอันนี้คือแผ่นใหญ่แท้นี่นะ
เดี๋ยวเรามาให้ปูตารางให้
โอ้ยย่อบ่ขึ้นป้า
อ้า
ไอ้จื้อ
หนักอะไรพี่น้อง
พ่อจังนะ
แผ่นใหญ่
อ้าเอากล่องออกด้วยเลย
เอาของมาดูลูก
เบิดแล้วพี่น้อง
โอ้ยแกบุ้มไปก็มีใช่แล้วนะนี่เอามาใส่ขนมปังนั่น
เออใส่ขนมมาลูก
จับขนมจับขนมเอ้ยพี่น้อง
แล้วขนมลูก
ป้า
จะเจ้าตะลาตัวอย่างเด้
ไปฮุบได้ฮุบเอา
อ
พี่น้องของป้า
ขนมกัน
ขา
ของผากพี่น้องเลย
เอาออกเลย
ใจงาม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อญาติพ่อใหญ่จ่อยแม่ใหญ่จื้นเนาะที่เมตตามาตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ
เด้อเอามาใส่ขนม ปล่อยว่างปล่อยว่าง
ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
สาธุ
สาธุขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลาย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้ อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็มาฮอดหม่องฮอดบ่อนเนาะคิดฮอดคิดถึง
กล่องมาใส่นะ อืม
มาเยี่ยมฮอดบ่อนแม่ยายจื้นไปกวดพุ่นแล้วแม่ยายจื้นน่ะแนมน้ำลังโอ้ยน้ำตาออก พ่อคิดฮอด
แม่นเพิ่นดีเนาะ
ความดีของเพิ่นเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงอลีอลอเพิ่นจะได้นำมาฮอด
ๆโอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย สาธุขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเด้อให้ห่มเป็นห่มโพห่มไทรให้มั่นให้ยืนแล้ว
ขอขอบคุณหลายๆเด้ อ
สาธ
สุขภาพแข็งแรงสาธุ
ุเป็นดีมีแห้งเนาะ ขนมมาลูกมาหลานให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอขอบคุณหลายๆเนาะ
เป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใย
อยู่ดีมีแห้งเด้ อให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแห้งให้เป็นห่มโพห่มไผ่ให้ลูกให้หลานต่อไป สาธุ
สาธุขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อญาติเพิ่นยังจ่อยใจเพิ่นดีนำเนาะ
บ่มีหยังซ้ำเลย
อืม
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อสาธุเด้อ
บัดนี้ซ้ำเด็กๆสิกินเลยพี่น้องขนม
ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ใส่น้ำแข็ง
แรง ขับรถขับลากันให้ตลอดปลอดภัยเด้อเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะ มีอายุมั่นขวัญยืน สาธุ
สาธุ
เบิ่งกล้องด้วยเลย
อันนี้
อันนี้ก็เฮาสิมาปูอันตารางเฮือนแน่เนาะ
อันนี้ตารางเรือน แม่นกับปูห้องมาจัง
อิหยัง นี่ผู
เผิงไว้ นางกล้วยไม้
เป็นกล้วยไม้เลยพี่น้องเอ้ย สาวดูเบิ่งกล้องให้สาวดู อันนี้คือเฮาสิมาปูพื้นเนาะพี่น้องเนาะปูตารางในเฮือนนี่แหละพี่น้อง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดละ
ปันกันกับมันแม่แก้มบุ๋ม
แม่นแล้วก็แม่แก้มบุ้มก็เสียเมื่อปูคือกันเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็ยังบ่ได้ปูพื้นเนาะ
เอา แม่น แม่น
จะได้ขอบคุณหลายๆเด้
ระวังเลือดเด้อ
น้อยเขา
อแล้วก็ขอบคุณ
งามระวังเลือด
บ่
ขอบคุณ
ง่าย
เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ใหญ่จื้นเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนถึงซานแล้ว
แม่
ก็คืออันเว้าอะไรเพิ่นเป็นโรคไตเนาะจังไดก็ผู้ใดเป็นก็แนะนำสิ่งดีๆให้เพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ส่วนมากกันหมอเพิ่นก็ให้กินไข่ขาวคือ เอฟ ซี แนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาล่ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง